โอเคครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องกรองน้ำ อีสปริง นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำของ แอมเวย์ นะครับขั้นตอนแรกเราจะทำการทดสอบน้ำก่อนนะครับ ก็คือทำการ test แร่ธาตุของน้ำในแต่ละผลิตภัณฑ์ในแต่ละยี่ห้อนะครับ ซึ่งมีหลากหลายยี่ห้อ น้ำแรกที่เราจะเริ่มทำการทดสอบจะเป็นน้ำกลั่นนะครับ ตรงนี้น้ำกลั่นสำหรับใส่ในแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เราลองดูว่าแร่ธาตุในน้ำกลั่น มันมีแร่ธาตุอยู่ไหมนะครับ ของน้ำที่เป็นน้ำกลั่น โอเคนะครับ อันนี้คือตัวของน้ำกลั่นนะครับ น้ำที่2นะครับ ฝาเขียวมีขาย ในร้านสะดวกซื้อทั่วไป นะครับ แต่ว่าต้องแกะผลิตภัณฑ์ออกนะครับ แกะยี่ห้อออก โอเค ในน้ำที่2นะครับ ฝาขาวนะครับ ก็ขวดหนึ่งก็ประมาณสัก10 บาท ฝาเขียวจะแพงหน่อย นะครับ โอเค ทีนี้ เราเริ่มทำการทดสอบ ผมมีตัว test แร่ธาตุนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test แร่ธาตุสำหรับ test แร่ธาตุของน้ำในแต่ละแบรนด์ นะครับ โอเค 1 หยด 2 หยดนะครับ ใส่ไป 2 หยดนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าออกเป็นสีม่วงนะครับ หรือชมพูประมาณนี้แสดงว่าน้ำนั้นมีแร่ธาตุ แต่ตัวนี้ออกเป็นสีน้ำเงิน นะครับ ออกลักษณะแบบนี้ก็คือไม่มีแร่ธาตุ โดยปกติน้ำกลั่นเขาจะไม่ใส่แร่ธาตุ ก็คือการกรอง ก็คือจะต้องกรองแร่ธาตุทุกชนิดออก เพราะว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งได้ดีขึ้น แต่ถ้ามีแร่ธาตุเนี่ยมันจะวิ่งไม่ดีนะครับ ตรงนี้อีก 1 2 โอเค 2 หยด เห็นไหมครับ ตรงนี้ แสดงว่าน้ำฝาเขียว ตรงนี้จะมีแร่ธาตุนะครับ ฝาเขียว ตรงนี้จะออกเป็นสีชมพูหรือสีม่วง นะครับ ทีนี้ตัวของ ฝาขาว มีแร่ธาตุไหมครับ ไม่มีเนาะ ทีนี้มีแร่ธาตุกับไม่มีแร่ธาตุ <coughs> เป็นยังไงต่างกันยังไงสำหรับน้ำโดยทั่วๆไป ในกรณีที่น้ำเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยจะมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำนะครับ มีแคลเซียม นะครับ แมกนีเซียม แล้วก็ฟลูออไรด์ นะครับ แต่ถ้าในน้ำนั้นๆ โดยที่กรองออกมาแล้วไม่มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายเลย ดื่มกินเป็นเวลานานๆ ก็จะมีปัญหาสุขภาพ นะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปว่า 3 แบรนด์นะครับ 1 2 3 สีเขียวนะครับ ตัวนี้จะแพงหน่อย ในห้างก็จะประมาณ 10 กว่าบาทนะครับ ในร้านสะดวกซื้อ มีแร่ธาตุที่เราเรียกว่าเป็นน้ำแร่ต่างๆนะครับ อันนี้คือ 3 ยี่ห้อที่เรา test กัน 2 ยี่ห้อนี้ก็สามารถ test ได้ หรือยี่ห้ออื่นๆอีกก็สามารถ test ได้ นะครับโอเคทีนี้ผมเอา3ตัวเนี้ยลงก่อนเรารู้แล้วว่ายี่ห้อไหนมีแร่ธาตุและไม่มีแร่ธาตุนะครับ 2 3โอเคทีนี้เครื่องกรองน้ำอีสปริงนะครับ จะมีหัวเบี่ยงอยู่3ทิศทาง นะครับทิศทางนี้อาจจะใช้ ล้างผักล้างผลไม้ก็ได้อันนี้ก็คือใช้หุงข้าวหรือทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่หัวเบี่ยง แล้วแต่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับมี1หัวมี2หัว นะครับแล้วก็ตัวที่ผ่านการกรองจะออกจากท่อเล็กนะครับ น้ำจะเข้าทางท่อใหญ่นะครับ แล้วก็มาตามสาย ก็จะผ่านตัวของ คาร์บอนกัมมันนะครับตัวไส้กรองตรงนี้จะมีอยู่3ชั้น นะครับผ่านคาร์บอนกัมมันที่ความละเอียด 0.2 ไมครอนนะครับแล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยหลอด UV นะครับ หลังจากนั้นก็จะออกผ่านท่อเล็ก นะครับแล้วก็มาไหลออกทางช่องนี้ ถามว่าทำไมแรงดันน้ำถึงเบามากเพราะว่าปั๊มน้ำผมตัวเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต่อกับตัวของก๊อกที่บ้านแรงดันมันจะแรงเป็นปกติน้ำมันจะไหลแรงกว่านี้นะครับปั๊มเนี่ยผมใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ความแรงมันเลยเบาลงไป โอเคทีนี้ ตัวเนี้ยก็คือ ผ่านการกรองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองมาเทสแร่ธาตุดูนะครับ ว่าของเราเนี่ย มีแร่ธาตุไหมนะครับผ่านการกรอง เทสแร่ธาตุโอเค
มันจะออกสี
อันนี้คือตัวน้ำ อีสปริงจากแอมเวย์
สีเขียว
เห็นไหมครับ
จะไม่มีแร่ธาตุ
อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินจะไม่มีแร่ธาตุครับแต่ตรงนี้จะมีแร่ธาตุคือจริงๆเนี่ยแร่ธาตุมากับน้ำอยู่แล้วแต่ว่าเครื่องกรองน้ำหลายๆยี่ห้อ เขาจะกรองละเอียดเกินซึ่งทำให้แร่ธาตุไหลผ่านมาไม่ได้ พอไหลผ่านมาไม่ได้แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย เราเลยไม่ได้รับตรงนั้นนะครับแล้วก็ บางยี่ห้อของเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็คือเป็นระบบ RO ก็คือ Reverse Osmosis ก็คือเป็นน้ำที่บริสุทธิ์จริงๆโดยที่ไม่มีแร่ธาตุมาอยู่ด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นดื่มกินไปนานๆก็จะอันตราย นะครับต่อสุขภาพ โอเคนะครับจะสังเกตเห็นว่าจะเหมือนกับแบรนด์สีเขียวเห็นไหมครับก็คือตัวนี้จะมีแร่ธาตุ โอเคเดี๋ยวผมวางตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้นอกจากนะครับฆ่าเชื้อแล้วนะครับ กรองได้ละเอียดนะครับแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายไหลผ่านได้สามารถกรองกลิ่นกรองสีได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นหยดอุทัยทิพย์นะครับเป็นน้ำอุทัยทิพย์ซึ่งจะมีกลิ่น และสีลองดมหน่อยครับให้เขาดม สาธิตลองดมดูมีกลิ่นไหมครับ มีกลิ่นเนาะ
นี่ค่ะ
แล้วก็เป็นสีแดงโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาใส่ใน น้ำนะครับ สัญญาณโอเคครับทีนี้ผมใส่ตัวหยดอุทัยทิพย์ลงไปในถังแล้วนะครับตอนนี้จะมีทั้งกลิ่นและสีสังเกตเห็นว่าจะเป็นสีแดงนะครับแล้วตัวนี้ก็คือยังไม่ผ่านการกรองนะครับเมื่อผ่านการกรองจากท่อเล็กเดี๋ยวเรามาทดสอบดู โอเค เห็นไหมครับ เห็นความใสไหมครับ ทีนี้ ให้ลองดมดูว่าเดี๋ยวผมตัก2อันระหว่างตัวเนี้ย มีหยดอุทัยทิพย์ โอเคลองดมตัวนี้ดูก่อนครับ
ไปเลยครับพี่
อันนี้เป็นอุทัยทิพย์นะครับมีกลิ่นไหมครับ
มีค่ะ
มีกลิ่นเนาะโอเคลองดูอันนี้ครับอันนี้ผ่านการกรองเรียบร้อย
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีเนาะโอเคแล้วก็จะใสกว่าด้วย นะครับ อันนึงจะใสกว่าอันนึงจะออกเป็นสีชมพูสีแดงอันนึงจะขาวสะอาดใสนะครับแล้วเดี๋ยวผมทดสอบการกินอันนี้กำลังกระหายน้ำพอดีแล้วไม่ได้กินข้าวกล่องยังไม่ได้กินน้ำเลย
มีกรองได้ด้วยเหรอ
อันนี้คือกินได้จริงๆกินได้ค่ะ
มีกรองได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เป็นไร
กินได้
โอเคนะครับ
เพราะว่ามันสะอาดฆ่าเชื้อทุกอย่างแล้ว
ไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ขาวสะอาด
ฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อย
ไม่ปากดึงไปเลย
อันนี้คือมั่นใจเลยค่ะ
อร่อย น้ำมีน้ำหนัก นะครับแล้วก็รสชาติดี